ถ้าพูดก็คือไทยกัมพูชาเนี่ย ผม กวนส้นไปเรื่อยๆเนี่ย สักวันหนึ่งผมรู้ผมโดนถีบแน่ๆเข้าใจใช่ไหมฮะ
เออ
และและพอพอถามบอกว่าอ้าวแล้วก็เราปิดด่านอ่ะอ๋อปิดไปเลยถึงชาติหน้าเราก็ไม่เดือดร้อนหรอกคือ ปากเก่งทุกอย่างเลยแล้วก็กวนที่สุดเลยผมว่าปลายทางเขารู้นะว่าถ้าเขายั่วยุมาเรื่อยๆเนี่ยคนเรามันยั่วมันเหมือนกับว่า มัน เขาตั้งใจให้เราทำสิ่งนี้หรือเปล่าอยู่แล้วหรือเปล่า เขาถึงทำแบบนี้
เออ คือคือผมเปรียบที่พี่ที่พี่อ่านพูดเนี่ยผมเปรียบใหม่
อ่า
นะเออเรามีเด็กข้างบ้าน เอาก้อนหินปาหลังคาบ้านปาบ้านเราทุกวัน
อืม
ผมถามว่า เด็กข้างบ้านเนี่ยเราต้องอดทนกับมันยังไงไหมพูดกับมันดีๆกันแล้วตกลงสัญญากันแล้วนะจะไม่ทำอีก
อืม
แต่ก็หลังจากนั้นข้ามวันก็ปาบ้านเราอีก
อืมเอาหินมาปาอีกอ่ะ
อ่ะ
อืม
ผมถามว่าจะให้ คนอย่างเราควรจะต้องอดทนไม่ตบกระบาลเด็กมัน สักทีเหรอ
อ่าอ่าใช่
ใช่ไหม
เพิ่งผมว่านี่คือคำถามในใจคนไทยทั้งประเทศตอนนี้
ผมผมมั่นใจนะนี่ผมเชื่อผมจับชีพจรการปฏิวัติของสังคมนะ
อืม อืม
และผมบอกได้เลยว่านายกไม่มีทางเลือกอื่น
ต้องตบกระบาลแล้ว
ต้องตบกระบาลแล้ว
อืม
นะครับมันไม่มีหนทางให้นายกที่จะเลือกปฏิบัติได้มากกว่านี้ นะครับมันเป็นไฟบังคับ
อืม
ว่าต้องทำ
ครับผม
ไม่ทำนายกก็อาจจะได้เป็นนายกแค่สี่เดือน
คือคือณตอนนี้นะฮะเราก็คาดหวังว่าเราจะได้ยินว่าเขาจะทำอะไรแต่อีกด้านหนึ่งอ่ะมันก็เหมือนกับเหมือนตำรวจอ่ะประกาศออกมาว่าเอ้ยมะรืนจะจับผู้ร้ายนะ
นะ เเราคงไม่ถึงขนาดนั้นแต่ผมกำลังสนับสนุนสิ่งที่เมื่อกี้พี่ตู่พูดนะครับว่า สิบสาม เป้าหมายที่เราต้องการเคลียร์ทุ่นระเบิดเนี่ยเคลียร์นะครับเพราะทั้งหมดนี้เราจะเคลียร์ทุ่นระเบิดในแผ่นดินของเรา
อืม
ในพื้นแผ่นดินแผนที่หนึ่งต่อห้าหมื่น
อืม
ตารางเมตร
ครับ คือคือคือในมุมนะที่อ่านพูดเมื่อสักครู่นี้อ่านรู้สึกแค่ว่าอ่านคิดว่าเฮ้ยเขากำลังทำอยู่แต่มันประกาศไม่ได้ไงเขาต้องทำ
นะครับ บอกไม่ได้หรอกครับแต่ว่าแต่ว่า สิบสามจุดทำเถอะครับ
อ่า
อย่างอื่นผมไม่รู้ผมผมเอาแค่สิบสามจุดนี้ก่อน
ครับแต่ด้วยความที่พอเขาไม่ประกาศเราก็เลยไม่รู้ว่าหรือฉันคิดไปเองว่าเขาทำวะหรือจริงๆเขาไม่ทำวะเราก็เริ่มเข้าใจใช่ไหมฮะ
เออ <laughs> ผมผม
เราก็เลยแบบเอ๊ะทำหรือไม่ทำวะทำหรือไม่ทำวะ
ผมผมผม ผมขออนุญาตพูดแทน
อ่า
ทหารนิดเดียว
ครับ
นะครับเขา เขาคงประชุมแผนแล้ว
อืม
แถลงแผนกันแล้วว่าเขาจะทำอะไรแบ่งมอบพื้นที่ปฏิบัติอะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับแต่เขาไม่สามารถบอกกับประชาชนได้ว่าเขาจะทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่
อืม
นะครับเอ่อ เพราะว่าถ้าเขาบอกฝั่งโน้นก็รู้เหมือนกัน